สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบกับช่อง Fernnie Sims นะคะแล้วก็อยู่กับฮันน่าอีกเช่นเคยเลยกับภาค High School Years นะคะตอนนี้นางก็กำลังอ่านหนังสืออยู่นะอ่านเรื่องอะไรกินอย่างตะกะตะกามคือลายแต่งโดยโทมัสนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะวันอะไรวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่ต้องไปเรียนนะคะทำการบ้านหรือยังยังไม่ทำการบ้านเดี๋ยวเราจะให้นางทำการบ้านก่อนก่อนที่จะออกไปหาอลันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะให้นาง ขออลันเป็นแฟนแล้วก็จูบแรกด้วยเนาะเพราะว่าขึ้นจูบแรกมานานมากแล้ว โอเคทำการบ้านไปเอาหนังสือใส่กระเป๋าให้ทุกคนมีเทศกาลมาใหม่ด้วยนะคะเป็นเทศกาลเยาวชนคืออันเนี้ยเฟิร์นยังไม่เคยไปเลยมั้ง น่าจะยังไม่เคยนะคะ เป็นไรปวดเข้าห้องน้ำใช่ไหมปวดฉี่โอเคไปฉี่ก่อน ไปฉี่ก่อนไป รีบทำเข้าเดี๋ยวฉี่แตกลูก ก็คือก่อนที่จะมาเล่นตัวฮันน่านะคะเฟิร์นก็ได้ไปเล่นตัวของอลันเนาะตอนนี้อลันก็ เรียนอยู่ในระดับเกรด C นะคะซึ่งเป็นเกรดที่ ค่อนข้างแบบแย่เนาะก็จะให้นางเนี่ยเรียนไปก่อนนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะให้ฮันน่าเนี่ยจบมาคนเดียวก่อนแต่อายุยังแบบเท่ากันอยู่นะคะทุกคนเพียงแค่ฮันน่าเนี่ยจบมาก่อนเท่านั้นเองเดี๋ยวเราอลันเนี่ยจบการศึกษานะคะแล้วก็จะเข้ามหาลัยด้วยกันโอเคไหม แล้วก็ไปอยู่ที่คอนโดนะคะเฟิร์นก็คิดไว้แล้วว่าคอนโดเนี่ยจะปรับปรุงแบบอย่างดีเลยเพราะว่านางสองคนรวยมากทุกคนอย่างฮันน่าเนี่ยมีเงินแล้วนะคะ 500,000 บาทอลันก็น่าจะประมาณ 300,000 โอเคเดี๋ยวจะให้นางนะคะไปพบกับอลันไปเจออลันก่อน ไม่รู้ว่าอยู่บ้านไหมถึงบ้านผู้ชายแล้วนะคะเราก็จะไปเคาะประตูแต่ก็คงเปิดเข้าไปได้เลยแหละ จะอยู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เข้ามาเลยอ่ะฮันน่าโอเคอลันอยู่ไหน นางอยู่ข้างบนนะคะเป็นไง หนุ่มถึงก็ลงมาหาเลยนะคะเพราะว่าเรามาถึงบ้านเขา เอาทำไมแบบ ขึ้นแบบไม่เป็นมิตรเลยอะงงเอามาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อนอุ้ยจูบแรกเราจะไปขอเป็นแฟนที่ไหนดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเมืองนี้มีอะไรบ้างอะคือมันใกล้จะมืดแล้วอะแล้วก็ไม่มีที่แบบ ที่สวยๆให้ขอเป็นแฟนเลยอะ งั้นก็รอพรุ่งนี้เช้าอุ้ยพรุ่งนี้ก็ไปเรียนอีก โอ้ย ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็น เอ้าทำไมอ่ะทำไมแบบ นางแบบ มีความสัมพันธ์ที่แบบแย่มากแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ หวานหวานใส่เขาหน่อย เดี๋ยวก็ได้อยู่บ้านเดียวกันแล้วอ๋อวิดพื้นต่อหน้าเราไปอีกเอาอะไรดีอะโรแมนติก จูบมือจูบมือหน่อย เดี๋ยวเราจะไปขอเป็นแฟนกันที่ไหนดีที่บ้านอารันก็ได้เนาะเอ้ยตรงนี้ก็สวยเฮ้ยเอาตรงนี้ดีกว่า แสงกำลังได้ปะโอเคเลยมีปลาด้วยทุกคนดู ปลา น้องปลานะคะปลาครับ มาคุยกันตรงนี้ได้ไหมอะเดี๋ยวจะมืดก่อนก็คือตอนแรกนะคะจะมาขออลันเป็นแฟนกันตรงนี้นี่ ตรงที่สวนสาธารณะนะคะแต่ว่ามันมาไม่ได้งงเหมือนกันว่าทำไม งั้นเดี๋ยวเราจะขออลันเป็นแฟนที่งานเทศกาลแล้วกัน เมื่อกี้เห็นมีงานเทศกาลอยู่อันนี้ ว้ายจบแล้วว่า ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะ ไปงานอื่นก็ได้มาดูกันนะคะว่ามีงานอะไร เฮ้ยหรือว่าขอเป็นแฟนวันปีใหม่ ไม่เอาไม่เอาดีกว่า จะมีงานเทศกาลวันไหนเนี่ยอ้าวใกล้จะฤดูหนาวอีกแล้วเร็วมากงานอีเวนต์อะไรเนี่ย ไปได้ด้วยเหรอ งั้นเราก็เชิญอลันไปด้วยนะคะ เราก็จะไปขอเป็นแฟนกันงานนี้ดีไหมเดี๋ยวไปดูงานก่อนว่าสวยหรือเปล่า ถึงแล้วนะคะทุกคนอันนี้คืออะไรอะบ้านใครอีกอะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นบ้านของดาราหรือเปล่าใช่ไหมโอ้บ้านหลังใหญ่จัง สวยอะทุกคนเมืองอะไรอะแต่ว่างานนี้คงไม่เหมาะกับการขอเป็นแฟน เฮ้ยแต่น้ำพุสวย ที่นี่ยังไม่มืดหรอแต่ว่าที่บ้านอารันมืดแล้วนะคะ เมืองคอปเปอร์เดล อันนี้เมืองอะไรก็ไม่รู้อะ เรากำลังพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันขอบคุณที่ช่วยให้ผ่านมันมาได้โอเค ก็เดี๋ยวเธอจะได้เป็นแฟนกันแล้วไงตอนนี้นางอยู่ไหนกัน อ๋ออยู่นี่กันนะคะเฮ้ยตรงนี้ได้อยู่ทุกคน ที่คือดีมาก เดินไปที่นี่ด้วยกัน จะทันไหมเนี่ยตอนนี้ก็คือแสงกำลังได้นะคะเดินไปเร็วๆสิเร็วๆเดินมาอีกเดินมาอีก
Adunda,
เป็นไรอะ
Walakane Mesa.
เหมือนปรับทุกข์เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวแสงหมดนะคะเราต้องรีบแล้วก็ตอนนี้ฮันน่าคือเขาง่วงนอนมาก
Ooh. <laughs>
โรแมนติก
Barna Torque.
แล้วก็ขอเป็นแฟนหนุ่ม อุ้ยอลันไปไหนอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อน โอ๊ยไม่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 อย่าอย่าอย่าเพิ่งขอนะมานี่มานี่ เดินมาที่นี่ด้วยกันทุกคนมันมืดแล้วอะ โอ๊ยอลันไม่น่าเดินไปเลยอะไม่งั้นก็ได้แล้วอะ คือตอนนี้มันมืดมากทุกคนเดี๋ยวเฟิร์นขอดูก่อนว่า ถ้าเขาเปิดไฟเนี่ยมันจะสว่างพอหรือเปล่าอลันจะไปไหนอะ มาคุยกับเพื่อนเหรอ เจอคนนี้อีกแล้วทุกคนนางเป็นกอขอคอมากดูดิ แล้วบ้านนี้เขาไม่ติดไฟกันเหรอข้างนอกบ้านอะ เฮ้ยไฟก็มีนะเนี่ย เราไม่สามารถเปิดได้นะคะ เฮ้ยเปิดแล้วทุกคน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อันนี้คือตู้อะไร ตู้เติมน้ำมันเหรอใช่ไหม อ๋อแผงโซลาร์เซลล์หรือเปล่า ช่างมันเถอะเนาะ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าสว่างอยู่นิดนึงนะคะทุกคน แต่เฟิร์นอยากให้ มันเป็นตอนกลางวันอะเพราะว่าเวลาถ่ายรูปแล้วมันสวยนะคะ เพราะว่าเฟิร์นจะเอาไปทำปกด้วย งั้นตอนนี้ขอให้ฮันน่ากลับบ้านก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยมาขออะไรเป็นแฟนใหม่ วันนี้ก็แห้วไปอีกหนึ่งวันนะคะ ไปน่าสงสารจัง ไปเลยจ้าฮันน่าไปนอน ไปนอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้มีเรียน ตอนนี้ก็คือสงสารนางมาก โอ้โห ขับถ่ายก็ลด หิวอีกต่างหากนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบนอนรีบตื่น ว้ายนอนได้แป๊บเดียวเอง ปวดฉี่ ก็ลุกขึ้นมาฉี่จ้า อุ๊ย กดผิด ตอนนี้พลังงานก็เขียวแล้ว เดี๋ยวให้นางเนี่ยมา ทำอาหารกินก่อนนะคะ เอาอะไรดีอะ ทานอาหารแสนง่ายแล้วกันซีเรียล ปราศจากแลคโตส อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ไปเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ เมื่อไหร่งานเทศกาลจะมา ก็คือเราเนี่ยจะให้อลันและฮันน่านะคะ ไปงานเทศกาลแล้วก็ ขอเป็นแฟนนะคะทุกคน แต่ว่างานเทศกาลไม่มาสักที อยากได้งานเทศกาลที่แบบว่าสวยๆ หรือไม่ก็ ในย่านแฟชั่นนะคะ เดี๋ยวให้นางทำความสะอาดบ้านก่อน เก็บขยะเอาขยะไปทิ้งให้หมด แล้วก็เปิด เครื่องดูดฝุ่นด้วย รู้สึกว่าเดินแบบอย่างมั่นใจ โอ้มีความเดินแบบทางๆนิดนึง แล้วก็งงนะทำไมถังขยะอยู่นี่ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนให้นางใหม่นะคะ ตอนนี้พลังงานรู้สึกว่ามีแค่ครึ่งหลอด ให้ไปนอนใหม่แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันแค่ตีห้าครึ่ง วันแห่งส่วนลดมาถึงแล้ว อ้าว เดี๋ยวนะเร็วจัง เข้าเรียนแล้ว โอเค ไปเรียนกัน มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เอ้ยเดี๋ยวนะ มีคนไม่ใส่ชุดนักเรียนแป๊บหนึ่ง ลินเธอไม่ใส่ เธอต้องใส่ชุดนักเรียน เอ้า อยู่ไหนอะ นี่ เธอต้องใส่ชุดนักเรียน แล้วก็คนนี้ใคร เกรตา เธอไม่ใส่ชุดนักเรียน แป๊บนึงนะ ทำไมต้องขออภัยด้วยอะ แสดงว่าต้องมีเรื่องกันมาก่อน อ๋อ ที่เขาชวนเราไปงานพรอมแต่เราไม่ไป เราจะไปกับผู้ชายนะคะ แล้วก็เธอฮันน่า เธอไม่ใส่ชุดนักเรียน ตลอดเลย อ่ะ เรียบร้อย ฮันน่าใส่ชุดนักเรียนละ แล้วคนนี้ใคร อินเดียใช่ไหม อ่ะ ใช่ด้วยนะคะ อินเดียเธอไม่ใส่ชุดนักเรียน แต่ฉันจะแกล้งเธอให้เธอใส่ชุดมาผิดวัน ให้เธอใส่ชุดพละ แปลกกว่าเพื่อนเลย <laughs> เฮ้ย เรามีความแบบร้าย หิวข้าวอีกแล้ว เพิ่งกินข้าวไปเมื่อตอนตีสี่ อ้าว นี่ใครแป๊บนึง ศัตรูเราอีกคนแน่เลยใช่ไหม กอเรียนะคะ เราก็จะแกล้งนางไม่ดิ ต้องให้อินเดียเนี่ย เขาใส่ชุดพละคนเดียว คนนี้ก็ให้ใส่เป็นชุดนักเรียน โอเคค่ะมาสั่งอาหารกัน อะไรก็ได้ คือไม่มีอาหารบอกเลยว่าชื่ออะไรบ้าง ก็อะ ติ๊กไปมั่วๆ ปั่นจักรยานอีกแล้วจ้า ใช้คุ้มอ่ะ
Quarbadaish.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาตะคอกใส่กันเหรอ เฮ้ย ใช่ด้วย ทำไมอ่ะ ทุกคนเป็นอะไรกับเราไปหมดอ่ะ เฮ้ย เราก็มีเรื่องบาดหมางกะลินเหรอ ฮันน่านางเศร้าเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวฮันน่าเธอเดินขึ้นไปแบบถือจานข้าวไปด้วยเหรอ อ๋อ จะมา อ้าว เรียนแล้ว เรียนแล้วฮันน่าเธอ หยุดรับประทานอาหารเดี๋ยวนี้ ไปเรียนก่อนจ้า เดี๋ยวค่อยมากินนะลูก เก็บกระเป๋า เก็บใส่กระเป๋าให้ มา ไม่รู้ว่าจะเน่าหรือเปล่า หรือไม่ก็ลืมไปเลยก็ได้ นางเศร้าโศกนะคะทุกคนดู ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปหาอลัน อลันช่วยได้นะคะ ฮันน่าก็คือไม่เป็นมิตรกับใครเลย งงมากว่าทำไม หรือว่าเขาไม่ชอบเรา เพราะเราสวยเกินไปหรือเปล่า ไม่หรอกเนาะ อินเดีย เธอใส่ชุดมาผิดวันใช่ไหมน่ะ ชุดนี้เขาต้องใส่วันพฤหัสนะ นี่วันจันทร์ วันนี้มีซ้อมหรือเปล่า วันนี้มีซ้อมนะคะ นี่ซ้อมเชียร์ โห ระดับยอดเยี่ยม ห้องนี้มีนักเรียนกี่คน อ๋อ เดี๋ยวนะ ผอ. มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ บางนักเรียนหมดก็คือมาคุมไหม มาคุมการเรียนการสอนหรือเปล่า สงสารนางมากทุกคน คือนางอยู่ใกล้ซิมที่แบบนางแค้น นางโกรธแค้นนะคะ ก็เลยมีความวิตกสุดๆไปเลย ไม่เป็นไรนั่งก่อนใจเย็นลูก ใจเย็นนะคะ นางใช้บัตรออนอะไรอะ ทำไม คือแบบมีความแบบ แจ่มมาก ตอนนี้ก็พักกลางวันแล้วนะคะ นี่จะให้ดูตู้ล็อกเกอร์ของนางฮันน่า หวานแหววไม่ไหว มีความแบบ แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ สีชมพูอยู่ตู้เดียวเลย มากินแอปเปิลในตู้ล็อกเกอร์ก่อน มีแอปเปิลกินไหมนะ อ๋อ ฉันกินแอปเปิลก็ได้ อร่อยจังเลย ไม่อิ่มหรอกแบบเนี้ย ไปซื้อข้าวกิน เอ้ย เดี๋ยวนะ เราซื้อข้าวมาอยู่นี่ นี่ กินไม่หมดเลย ลูกชิ้น อ๋อ ลูกชิ้นนะคะ ไม่ใช่ข้าว ทานลูกชิ้นไปลูก แต่ว่าคงไม่อิ่ม อิ่มแหละ แล้วทำไมต้องมานั่งโต๊ะเดียวกับอินเดียด้วย ก็รู้ว่าตัวเองไม่ชอบนะคะ มีความโกรธจัด เห็นไหม เดี๋ยวนะ แถบเหลืองเต็มเลย ไปอาบน้ำก่อน เธอไปอาบน้ำที่ สระน้ำก็ได้ เพราะว่าที่สระน้ำเนี่ยมีห้องอาบน้ำอยู่นะคะ นี่ ตรงนี้ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จพอดีเลย แล้วก็ไปเรียนนะคะ มีความแบบเดินลัดสวนมาเลย ขึ้นห้องเรียนจ้า เหลืออีก16นาที ฮันน่าเดินช้ามากเลยอ่ะ เขาเรียนกันหมดแล้วอ่ะ ผอ. เดี๋ยว ผอ.มีความแบบมาตำหนิเพื่อนนะคะ ศัตรูของเราเองก็คือกอเรีย ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ ทำไมทำท่าทางงั้นกันอ่ะ มานั่งฮันน่า โอ้ย ฮันน่าเธอจะไปเล่นคอมตอนนี้ไม่ได้เธอต้องเรียนก่อน มานั่งเรียนค่ะลูกสาว เร็วๆเดี๋ยวเกรดตก นั่นแหละนั่งไป หมดคาบไวมาก หมดคาบไปจริงๆตอนนี้ก็กำลังจะไปซ้อมเชียร์นะคะตอนนี้ก็ซ้อมเชียร์เสร็จแล้วนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีงานเทศกาลเฮ้ยไป เราจะไปขออลันเป็นแฟนกันตอนนี้แหละไปกับอลันเฮ้ยอลันไม่อยู่บ้านหรอไม่ได้นะเฮ้ยทำไมอ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยไป นะคะรออลันก่อนตอนนี้นางก็เข้าบ้านมาแล้ว อะไรอ่ะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์ว้าวฮันน่านางได้เลื่อนขั้นนะคะก็เนี้ยคือแบบเพิ่งตื่นเลยแล้วก็มาทานอาหารเช้า เวลาแบบผ่านไปไวมากทุกคนตอนนี้ก็ตี 5แล้วก็จะไปเฮ้ย ลืมทำการบ้าน จะไปเรียนอยู่แล้วอ่ะแต่ลืมทำการบ้านวันนี้เป็นวันอังคารนะคะไม่มีซ้อมเดี๋ยวเราจะไปหาอลันกันแล้วก็ถ้ามีงานเทศกาลนะคะก็จะพาอลันไปแล้วก็ขอเป็นแฟนนะคะก็คือ part เนี้ยจะขออลันเป็นแฟนให้ได้เลยแล้วก็ part หน้าเนี่ยจะให้นางนะคะจบการศึกษาตอนนี้ก็มีความตั้งใจทำการบ้านมากนั่งหลังตรงๆสิลูกอ้วนบ้างไหม นางอ้วนบ้างไหม เพราะว่ารู้สึกว่ากินเยอะ แป๊บนึงนะทุกคนก็คือหลังจากที่เราได้เลื่อนตำแหน่งนะคะก็ เราเป็นเพื่อนกับคนเยอะแยะมากเลยอะเป็นเพื่อนกับรีวายนะคะแล้วก็ใครกะไอซิสเหรอ แล้วก็เป็นเพื่อนแท้กับ โรบี้เอ้ยเป็นเพื่อนแท้อีกแล้วอ๋อเป็นเพื่อนแท้หมดเลยตกใจหมดนึกว่าเป็นเพื่อนแท้คนเดียวไม่งั้นอลันหึงตายเลยนางหลับปะเนี่ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ7 โมงแล้ว สรุปแล้วการบ้านก็ไม่เสร็จนะคะเสร็จไม่ทัน งั้นเดี๋ยวไปทำต่อที่โรงเรียนแล้วกันเดี๋ยวอันนี้คือจักรยานใครจักรยานฮันน่าหรือเปล่าใช่ด้วยแล้วนางเอาออกมาทำไม เก็บจักรยาน เดินไปก็ได้ เดี๋ยวมาคุยกับเพื่อนหน่อยนะคะ ระบายอารมณ์เพราะว่าตอนนี้นางแบบวิตกมาก ไม่รู้ว่าวิตกอะไรเยอะแยะ สวัสดี ก็คือเพื่อนไม่สนใจเราเลย สงสารนางอ่ะเพื่อนไม่สนใจอ่ะงั้นก็เดี๋ยวไป ไหนดีโอ้ยมีแต่คนแบบอยู่กันเป็นคู่ๆนะคะ เราไปคุยกับลินดีกว่า ลินอยู่ไหนอ่ะ อ้าว ลินไม่มาโรงเรียนเหรอ น่าสงสารเดี๋ยวมาคุยกับคนนี้ก็ได้อะแป๊บนึงสิเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งเดินหนี เพื่อนอย่าเพิ่งเดินหนีจ้า มาคุยกับฉันก่อนตัดพ้อนะคะให้นางแบบได้ระบายอารมณ์แล้วก็ได้คุยกับเพื่อนหน่อยความสนุกสนานแล้วก็สังคมลดลง ตายละ อ๋อฉันเบื่อจังเลยอ่ะ เพื่อนก็ไม่คุยกับฉันอ่ะ เอ้า ทำไมอ่ะ คุยกันอยู่ดีๆอ่ะ แค่มาตัดพ้อเองทำไมต้องแบบ ก็งง งั้นเดี๋ยวให้ฮันน่าไปจอย เอ้า ไม่ทันแล้วทุกคน ไปเรียนก่อน นี่ไงเจอลินแล้ว เมื่อกี้ก็หานางอยู่ นางไปไหนไม่รู้ ตอนนี้อารมณ์ของฮันน่าคือไม่โอเคมากเลย เดี๋ยวให้นางแบบ เพิ่มความสนุกสนานหน่อย ไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าจะจัดปาร์ตี้ที่นี่หรือว่ายังไงดีอะ เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน แต่ว่าวันนี้ต้องไปหาอลันให้ได้เลย แต่ไม่รู้ว่าจะมีงานเทศกาลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะขออลันเป็นแฟนที่งานเทศกาล ดูดิ นางมีทั้งความโกรธและความเศร้าและความวิตก คือแบบ สงสารเหมือนกันนะ แล้วทำไมเพื่อนไปนั่งอยู่บนพื้น อ๋อ สงสัยมีหนังสือวางอยู่นะคะ แล้วเราจะเก็บหนังสือให้ได้ยังไงอะ เก็บ น่าจะเป็นของชั้นหนังสือตรงนี้นะคะ โอเค พักกลางวันแล้ว ไปทานอาหาร ไปกินข้าวกลางวันก่อน เอาข้าวจานหนึ่งค่ะ ดู ไม่ต่อแถวด้วยนะคะ นักเรียน ก็คือแย่งกันซื้อและมีความสิงร่างกัน <laughs> มีความสิงร่างกัน มีความเบียดนะคะ ฮาน่ายังไม่ได้หรอ วันนี้นางกินกับอะไร อะไรคือแบบที่แพงที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหน ไปเข้าห้องน้ำหรอ ใช่ไหม อ๋อ สงสัยปวดชิงช่อง โอ้โห แดงเถือกเลยอ่ะ คือป้าทำอาหารช้ามาก ไม่ทันใจเลย นักเรียนต่อแถวกันแบบเยอะมากทุกคน ฮันน่าจะได้กินไหมเนี่ย ว้าว มีคนอยากเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับฮันน่านะคะ ก็แน่สิ เพราะว่าฉันก็ไม่ค่อยมีเพื่อน น่าสงสาร โอเค มีความยิ้มแย้มขึ้นมาแล้ว เพื่อนแท้เดินเข้ามาหาถึงห้องน้ำเลย เราชมเชยเขาหน่อยละกัน หิวก็หิว เพื่อนก็ต้องคุย อะไรอ่ะ คุยโมเรื่องเกรด แล้วเขาจะชอบไหม ไม่เอาดีกว่า
Lumba Yaligova.
มิตรภาพ
Kiba.
แบ่งปันเคล็ดลับโสดและรักมัน ไม่เอาอ่ะ
Varanoi.
อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนละกัน เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมอาหารเยอะจังอ่ะ ฮันน่าเธอมาทานสักจานหนึ่งสิ รู้สึกว่ามันเรี่ยราดมากเลย แล้วป้าไปไหนอ่ะ อ๋อ สงสัยป้าไปเข้าห้องน้ำ อุ๊ยตายแล้วเจอโรบี้อีกแล้ว แต่นางก็ไม่ทักเราเลยนะคะช่วงนี้ คงรู้แหละว่าอลันไม่ชอบ อ้าว ฮันน่าเธอรีบกิน เดี๋ยวแล้วเธอจะไปไหน อะไร ก็มาทานต่อหน้าผอ.ไปเลยสิคะ ไม่เคยมีความเกรงกลัวเลย ก็เขาสนิทกันนะเนาะ นักเรียนดีเด่นด้วยนะคะ เกรด A ป่ะ เธอ หยุดทานแล้วก็ไปที่ห้องเรียน แล้วนางเอาจานข้าวไว้ไหนอะ อ้าว ทิ้งไปแล้วเหรอ ยังไม่ทันเข้าห้องเรียนเลย เริ่มเรียนแล้ว แล้วทำไมเราต้องมานั่งกับสองคนนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลย คนที่เราเกลียดนะคะ ก็จะมีกอเรียและอินเดีย แหมชื่อคล้องกันด้วยนะ ไปไหนอะ ฮันน่า เธอจะยืนข้างหน้าห้องไม่ได้ มานั่งเรียนเดี๋ยวนี้ โอเค เดี๋ยวรีบเร่งเวลาแล้วก็ให้ฮันน่าเนี่ยไปหาอลัน ทุกคนตอนนี้ฮันน่าไม่มีความสนุกสนานเลย เดี๋ยวให้นางไปเต้นสักนิดนึง ก่อนที่จะไปบ้านอลัน เอ้ยหรือไปเลย งั้นเดี๋ยวเราไปเต้นที่บ้านอลันละกัน โอเค ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านอลันแล้ว ก็เดี๋ยวให้นางเนี่ยไปเคาะประตูก่อน ทำไมต้องเคาะด้วยอ่ะ ก็เดินเข้าไปเลยสิ ใครอีกอะเลซันโด แป๊บหนึ่งนะ หมวกกับแว่น คุ้นๆปะ เหมือนชุดที่เราเคยขายเลยอะทุกคน แสดงว่าเขาเป็นลูกค้าเรานะคะ แล้วเขาเนี่ยก็โทรมาบอกว่า ฉันสังเกตเห็นผลการเรียนที่น่าประทับใจของคุณ ซึ่งทำให้คุณมีสิทธิสำเร็จการศึกษาก่อนกำหนด คุณต้องการที่จะ ถ้ากดโอเคไป คือจะยังไงอะ หรือจะยกเลิกอะ กลัวกดคำว่าโอเคแล้วแบบมันจบให้เลยอะทุกคน กลัวแบบนั้น ก็คือที่คิดไว้นะคะ อยากจะไปงานพรอมก่อนแล้วก็ค่อยสำเร็จการศึกษา เอาไงดีอะ กดยกเลิกไปก่อนมะ ยกเลิกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวให้ฮันน่าเนี่ยคุยกับอลันก่อนนะคะ รู้สึกว่านางไม่สนุกสนานกันเลย เฮ้ย มันไม่ได้อะทุกคน คือมันต้องรีบแบบขอเป็นแฟนอะ ไม่งั้นมันจะมืดก่อน อ๋อ คิดออกแล้ว งั้นเราไปขอเป็นแฟนที่ทะเลไปเลยเป็นไง เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมนางคุยกันแล้วแบบความสัมพันธ์ลดอีกแล้วอ่ะ ฮันน่าไปคุยอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะชวนอลันเนี่ยไปที่ทะเลนะคะทุกคน เฮ้ยอลันเดินหนีอ่ะ โอเคไปกับอลัน เพิ่งนึกที่สวยๆออกนะคะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าที่เนี่ยจะมืดหรือยัง เพราะว่าที่บ้านอลันนะคะ เริ่มมืดแล้ว ไปลงตรงไหนดีอะ ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย ลองไปตรงนี้ไหม เพราะว่ามีแบบภูเขาอ่ะ ลองไปลงก่อน โอ้ย เดี๋ยวนะแย่มากอ่ะ สภาพอากาศอ่ะ เรามาผิดที่แล้วอ่ะ เอาไงดีอ่ะ ที่นี่ฝนตกด้วย ตายแล้ว มันไม่เหมาะเลย งั้นเปลี่ยนที่ดีกว่าทุกคน เพราะว่าที่นี่คงจะไม่โอเค ที่นี่คงจะไม่โอเคเป็นอย่างมาก ตอนนี้ก็อยู่บ้านเก่าของฮันน่านะคะทุกคนนี่ เมืองบ้านเก่าของฮันน่า ซึ่งฮันน่าเคยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้มีคนอยู่แล้ว แล้วก็เราจะไปลงที่ไหนดีอะ เพราะว่าตรงนี้มันสวยมากเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะมืดหรือยังก็ไม่รู้ งั้นไปลงที่บาร์ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็ถึงเมืองแล้วนะคะทุกคนนี่เลย เดี๋ยวขอสต็อปไว้ก่อน แล้วก็ไปหาที่สวยๆกันนะคะ เพื่อที่จะขอเป็นแฟนเนาะ ดูดิ ดอกไม้เยอะมาก ตอนแรกก็น่าจะมาที่นี่เนาะ อากาศก็คือดี ตรงไหนดีอะทุกคน เลือกไม่ถูกเลย เฮ้ยนี่ ตรงนี้ก็สวยนะ ตรงน้ำพุอะ ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเขาวงกตนะคะ น่าสน ตรงนี้สวยอะ เลือกไม่ถูกจริงๆ เพราะว่ามันสวยมาก แสงพระอาทิตย์ก็คือได้อยู่ ได้อยู่นะทุกคน ตรงนี้แป๊บนึงนะ ถ้าถ่ายปุ๊บ ถ่ายปุ๊บก็จะติดร้านค้า ติดร้านค้าอีก เอาไอเดีย แต่แสงมันสวยอะเดี๋ยวไปดูตรงนู้น ไปดูตรงเขาวงกตเฮ้ยทุกคนนี่ได้อยู่อะ แล้วคือดอกไม้เยอะมากอะสวย แต่มันแบบ มีหลากหลายสีสันเกินไปปะ งั้นก็ตัดสินใจแล้วนะคะ จะไป ตรงน้ำพุตรงนี้เลย โอเคสวยอยู่ เดี๋ยวให้มาที่นี่ด้วยกัน ลืมเปลี่ยนชุดให้ฮันน่าเลย ชุดนี้ก็โอเคนะคะ เอาชุดนี้ละกัน ตอนนี้ก็รออลัน อลันก็คือเดินช้า เดินช้ามากดู นั่นแหละ ไปหาฮันน่า ก็คืออยู่ตรงกลางน้ำพุพอดีเป๊ะ เราจะได้ขอเป็นแฟนไหมมาดูกัน เฮ้ย ทำไมแกไม่มาอยู่ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวขอสต็อปไปก่อนนะคะ คือแบบทุกนาทีมันมีค่าจริงๆ เดี๋ยว ทุกคนเห็นอะไรปะ เด็กน้อย ทำอะไร ลูกเสือ ก็คือยืนกางแขน จะติดเฟรมไหมเนี่ย ไม่หรอกเนาะ จูบแรก ไม่สิ เราต้องขอเป็นแฟนก่อน แล้วก็ค่อยจูบแรก ทุกคนคือตื่นเต้นมากอะจะได้ขอเป็นแฟนหนุ่มแล้ว โอเค เริ่มเลยฮันน่า เริ่มเลย อลันก็มัวแต่แบบถ่ายรูปลงโซเชียล เฮ้ย แป๊บนึง แป๊บนึง คือเมื่อกี้เนี้ย คือแบบเป็นแฟนกันไวมากอะถ่ายรูปไม่ทันเลย ตอนนี้ก็เป็นแฟนกับอลันแล้วนะคะ แล้วเราก็เหลือจูบแรกใช่ไหม งั้นเดี๋ยวมาจูบแรกกับอลัน หุยแต่ว่า ทำไมมุมมันไม่ค่อยโอเคเลยอะ เราต้องหามุมใหม่ หามุมใหม่ก่อน เร็วๆเดี๋ยวมืดก่อน ขอร้องละ ขอร้องละนะ อาย กระเถิบมาแค่นี้คืออะไรก่อน แก ขอร้องละ อลันเธอก็ขยับไปหน่อยสิ นั่นแหละ ตรงนั้นก็ได้ อ้าว วิดพื้นใส่เราอีก เดี๋ยวเราจะมา จูบแรก จูบแรกกับอลัน โอ๊ย เฮ้ย เดี๋ยว น้อง น้อง <laughs> ติดเฟรมอะทุกคน หนูกลับบ้านไปเถอะขอร้องล่ะ อย่ามาติดเฟรมพี่เลย โอ๊ย เด็กติดเฟรมไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะตัดน้องออกไปได้เนาะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนางก่อนนะคะ ได้อยู่ อะ ดูดิ มีความติดเฟรมอะ อันนี้ก็คือเป็นจูบแรกใช่ไหมอะ นี่ อันนี้ได้อยู่ ดู เดี๋ยว หนูดีใจอะไรก่อน เห็นพี่จูบกันใช่ไหม แล้วตาเป็นอะไร ตาหลับข้างเดียว โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ อลันก็คือแบบตกใจมาก อุ้ย มีความเป็นสิวนะคะ อลันมีความเป็นสิวนิดนึง ตอนนี้เราก็ได้รูปทำหน้าปกแล้วนะคะทุกคน เราได้เสียจูบแรกให้อลันไปแล้ว เขินจังเลย มา คนเป็นแฟน โอ๊ย กอดกัน มีความกอดกัน อิจฉา แล้วคือทะลุร่างอลันไปอีก ต้องทำยังไงต่อ เป็นแฟนกันแล้ว หรือว่าเราจะย้ายไปอยู่บ้านอลัน มอบดอกกุหลาบสักนิดนึง ฉันมีดอกกุหลาบจะให้นี่เลย ขอบคุณนะ เราต้องโรแมนติกอ่ะ กำลังหลงไหล หวานเสน่ห์ไปเลย อุ๊ยตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ มืดไวมาก ก็คือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะให้ฮันน่าเนี่ยย้ายไปบ้านอลันเลยดีไหม เอายังไงดี เอายังไงดี ตอนนี้ก็คิดอยู่นะคะ หิวข้าว โอเค ตอนนี้ฮันน่าก็ทั้งง่วงหิวข้าวแล้วก็อยากอาบน้ำมากๆ มาคุยกับ เด็กน้อย ชื่ออะไร ชื่อ มอร์แกนเนาะ ชื่อน่ารักเนาะ น้องมอร์แกน มีลูกน่าจะให้ชื่อนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้าน อลันก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปยัง แป๊บหนึ่ง ขวัญหนีดีฟอร์คืออะไร วิ ลุงทำท่าอะไร ลุงทำท่าอะไรก่อน กำใหญ่เป็นมัด ตอนนี้ โซเชียลวันนี้มีอะไรบ้าง เราต้องโพสต์สักหน่อยนะคะ โพสต์ใหม่มีอะไรให้โพสต์มั่ง แป๊บหนึ่ง มีแค่นี้หรอ คือเราเพิ่งมีแฟน ทำไมไม่แบบ ไม่มีแบบ สละโสดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหรอ โอเค งั้นโพสต์ไปหน่อย อาหารกลางวันรู้สึก มีความสุข แล้วก็ชุดออกกำลังกาย มีพลังแล้วกัน เรียบร้อย กดไลค์ให้ตัวเอง ไป1 ไป2 และไป3 โอ้โห ทำไมเพื่อนแบบมีคนไลค์เยอะจังอ่ะ ดูดิ ไลค์เยอะมาก ครูใหญ่ก็มีหรอ เราก็ไปไลค์ให้ครูใหญ่หน่อย โรบี้ เราก็ไลค์ให้หน่อย เราเป็นคนใจดี อะ ไลค์ให้ลิน แล้วก็วิ หนุ่มของเรา ไหนแฟนเรา แฟนเราเมื่อกี้เจออยู่เลย ข้างล่างใช่ไหม นี่ อลัน เอาไงดี ย้ายบ้านเลยดีไหม งั้นกลับบ้านเราก่อน ให้ฮันน่าเนี่ยไปทานข้าว แล้วก็อาบน้ำนะคะ นอน เพราะว่าพรุ่งนี้มีเรียน การบ้านยังไม่ทำเลย อีกแล้ว การบ้านก็ไม่เสร็จ แต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสเกี่ยวกับการเรียนแล้วใช่ไหม เพราะว่านางสามารถจบการศึกษาได้แล้ว แต่เมืองนี้สวยมากทุกคน บอกเลย ไปกินข้าวก่อน แล้วก็คือทิ้งการบ้านไว้ที่บ้าน กินกับอะไรวันนี้ วันนี้กินกับซอสแอปเปิล โอ้เป็นไงเนาะ เป็นไง ไม่เคยกิน ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวมีคนมาหาด้วย ใครอะ เขาชื่อว่ารีวาย เราจะชวนเขาเข้ามาดีไหม ไม่เอาดีกว่า อยู่กับผู้ชาย2ต่อ2ไม่ดี เดี๋ยวขอส่งข้อความไปหาอลันหน่อยนะคะ พูดคุย พูดคุยแล้วกัน โทรใช่ไหม อ๋อ โทรนะคะ โทรไปหาอลัน อะไร ฉันอยากจะนอน อุ๊ย อุ๊ย ตายแล้ว เราโทรไปรบกวนเวลานอนของเขา มาอาบน้ำหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวขอปิดเพลงก่อน โห เพลงคือดังไม่ไหว ปิดก่อนเดี๋ยวนอนไม่หลับ Social Bunny มีคนไลค์ให้เราหรือยัง ไม่มีใครไลค์ให้เราเลยเหรอ มีเราไลค์อยู่คนเดียว <laughs> อะไรอะโพสต์เกี่ยวกับการเดินทางอะมีความสุข เพราะว่าเราเพิ่งไปขออะไรเป็นแฟนมา เรียบร้อยแล้วก็ไลค์ด้วย แป๊บนึงการบ้านยังไม่เสร็จเลย แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะมีซ้อม มีซ้อมด้วย ตอนนี้ภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะฮันน่าก็เป็นแฟนกับอลันเรียบร้อยแล้วเนาะ part หน้าเราก็จะให้นางเนี่ยจบการศึกษากันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะคะ บ๊ายบาย